ครับวันนี้พี่ต้นได้เข้าครัวเพื่อเตรียมอาหาร ทำกับข้าวทานกับคุณแม่และก็คุณยายนะครับ ซึ่งวันนี้พี่ต้นก็จะแนะนำเมนูอาหารชั้นเลิศชั้นเด็ดนะครับ ที่ชาวอีสานเรา ทำทานกันได้นะครับ ก็จะมีหอมกระเทียมตะไคร้นะครับ เป็นวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลย ที่สำคัญนั่นก็คือ ไข่มดแดง ผักหวาน แล้วก็เห็ดฟางนะครับ ซึ่งเราต้องเตรียมให้มันเรียบร้อยทำความสะอาดนะครับ เป็นอาหารชั้นเลิศชั้นหรู ที่คนอีสานบ้านเรา มีทานกันในช่วงทุกฤดูกาลแบบนี้นะครับ เมษานี้สงกรานต์ปีนี้ก็ได้มีโอกาสได้มา ทำกับข้าวไว้ทานกับคุณแม่และก็คุณยายนะครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ ก็จะมีผักหวานไข่มดแดง แล้วก็เห็ดฟางนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยก็ตั้งหม้อเอามาต้มนะครับ ต้มจนสุกนะครับ กลิ่นที่หอมหวนชวนรับประทานก็เป็นแบบนี้แหละครับ สีสันอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาวาง สำรับไว้บนโต๊ะเพื่อที่จะทานกันนี่แหละครับ สีสันไข่มดแดง ผักหวาน แล้วก็เห็ดฟางนะครับที่สุกแล้วก็เอามาตั้งโต๊ะไว้รับประทานกันนะครับ เป็นอาหารรูปแบบของคนอีสานนะครับ ที่เรามีทานกัน
นี้เราได้ทำกับข้าวทานกับคุณแม่และก็คุณยายด้วยกันนะครับพอดีว่าทานฝีมือของพี่ต้นคนบ้านๆครับ แกงไข่มดแดงกับผักหวาน แล้วก็นี่ก็แกงไก่ครับ ซึ่งทำเสร็จแล้วเราทานด้วยกันกับ คุณแม่และก็คุณยาย พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็จะขอเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ
พอพี่ต้นคนบ้านๆนะครับทำเสร็จสรรพเรียบร้อยก็นั่งทานกับคุณแม่คุณยายนะครับ
ทานด้วยกันครับ
ทานกันตามอัตภาพของคนอีสาน
อร่อยอร่อยยาย
ที่ได้มีโอกาสอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ ตรงนี้เองวัตถุดิบที่เราเตรียมก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างยำไข่มดแดงที่ พี่น้อง FC หรือว่าเพื่อนสมาชิกได้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็ไข่มดแดงสดๆนะครับ ที่เราเอามาทำกันพอเสร็จแล้วก็อย่างที่เห็นนะตามรูปแบบนะครับ นี่คือรูปแบบของการเตรียม ของเอาไว้นะครับ ตรงนี้เองก็ฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ต้นคนบ้านๆด้วยนะครับ